ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้ลงพระสนานเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมหลวงพ่อปานทรงไก่หางพวงนะครับ พระที่อยู่เบื้องหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับเป็นพระแท้ยุคหลังนะครับก็คือ ยุคลูกศิษย์ของท่านสร้างนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับกับของอาจารย์ท่าน บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเป็นพระ ใหม่งานฝีมือนะครับหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเป็นพระแท้นะครับแต่เป็นลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับนี่นะครับ พิมพ์ทรงไก่หางพวงเหมือนกันนะครับ ลักษณะของ พระด้านหลังนะครับ จะเป็นหลังเรียบนะครับไม่มีรอยปาดนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นพระหลวงพ่อปานนี้จะมีรอยปาดนะครับแล้วก็จะเห็นเม็ดแร่เยอะและก็เม็ดแร่นี้จะ เท่าๆกันเลยนะครับ เม็ดแร่ก็จะมีเม็ดแร่ สีขาวใสเม็ดแร่สีขาวขุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ของลูกศิษย์ของท่านสร้างนี้ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับว่า อาจจะรักษาผิวพระด้วยน้ำมันงาตามที่ครูบาอาจารย์ผมได้เห็นนะครับได้บอกกล่าวไว้นะครับ นี่นะครับเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลนะครับท่านดูให้ผมนะครับ นี่นะครับท่านบอกว่าเขา ก็คือไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของเดิมหรือว่าออกมาจากวัดนะครับที่ จุ่มน้ำมันงานะครับเพื่อรักษา ผิวพระนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีจุกนะครับที่อุดขออภัยครับอุดผงพุทธคุณไว้นะครับผงพุทธคุณไว้นะครับ นี่นะครับ ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ดูพิมพ์คมชัดมากเลยนะครับไก่ก็สวยงามนะครับดูครับ พิมพ์ นี่นะครับดูพิมพ์ขอบวงแขนขององค์พระนะครับใหญ่สวยงามนะครับพระเศียรนะครับ คมชัดนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องพิมพ์นี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับก็คือ จะให้ท่านผู้ชมดูให้ชัดๆนะครับเดี๋ยวก่อนครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปตกใจนะครับถ้าพระของท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไป มีน้ำมันอย่างนี้นะครับ ก็งาน ฝีมือก็เยอะนะครับแล้วก็พระแท้นะครับแต่เป็นยุคหลังนะครับก็มีนะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับเป็นพระที่อยู่ในยุคหลังนะครับเป็นพระที่ผ่านพิธีการปลุกเสกมาจากลูกศิษย์ของท่านนะครับนี่นะครับก็คือพุทธคุณนี้นะครับก็เข้มขลังนะครับเหมือนกันกับหลวงพ่อปานท่านสร้างนะครับท่านจะโดดเด่นไปทางปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับพวกคุณไสยกันคุณไสยมนต์ดำนะครับอาถรรพ์นะครับก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้นะครับแล้วก็พวก สัตว์พิษนะครับท่านจะ กันนะครับพวกรักษาพวก สัตว์มีพิษนะครับ ท่านจะรักษา นะครับพวกไหนที่โดน งูเงี้ยวเขี้ยวขอกัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ดูเลยนะครับว่า ดินนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับพระเนื้อดินเผานะครับเป็นดิน ตามทุ่งดินขุยปูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็พิธีการสร้างพระของหลวงพ่อปานนะครับกับของลูกศิษย์ของท่านสร้างนี่ จะแปลกนะครับ จะมีการอุดผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณนี้ผม ไม่อยากอธิบาย เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวนะครับท่านผู้ชมไป search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูตามตำรานะครับมีตำราเยอะแยะเลยนะครับผมพุทธคุณนะครับผมจะข้ามไปเลยนะครับก็คือหลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมก็กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็คืออยากให้ท่านผู้ชมดูแบบดูพิมพ์ดูทรงแล้วก็ดูผิวนะครับดูว่าลักษณะนี้ นะครับก็เป็นพระแท้นะครับแล้วก็เป็นพระที่ไม่ถึงยุคแต่เป็นพระแท้นะครับพูดผิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเนื้อนะครับ เนื้อพระ นะครับตามจริงนี้หลวงพ่อปานนี่ ท่านผู้ชมเห็นเม็ดแร่นี้จะ สีขาวแล้วก็สีใสจะมีขนาดเท่าๆกันนะครับแต่ว่าของลูกศิษย์ท่านสร้างนี่ จะไม่ค่อยเห็นนะครับจะไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับแต่จะเห็น เป็นแร่แดงๆหรือเปล่าครับคล้ายๆแร่ดอกมะขามหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกิดจากดินหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากดินนะครับ นี่ดินนะครับนี่ดินขุยปูดินตามทุ่งนะครับ นี่นะครับรู รอยโบลงไปนะครับรอยความเก่านะครับเกิดจากกาลเวลานะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ชัดนะครับขนาด มีการรักษาผิวพระด้วยน้ำมันงานะครับก็จะเห็นตรงที่มีรอยโบลงไปนี่ก็จะ เป็น จุดที่ต่ำเนี่ยจะนวลๆนะครับจะมีสีนวลๆแต่ว่าจุดที่นูนนี่จะมีความฉ่ำนะครับ ฉ่ำอยู่นะครับนี่นะครับ เราต้องพิจารณาดูให้ละเอียดนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับจุดที่ นูนจะฉ่ำอยู่ที่ต่ำจะนวลๆเห็นไหมครับตรงบริเวณรู ที่มีการ ยุบลงไปนะครับก็จะเป็นการเป็นขออภัยครับเป็นสีนวลๆนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยครับพวกคราบไข่ดำๆนะครับเกาะอยู่นะครับเราต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับนี่นะครับ เกาะอยู่ดำๆนะครับตามซอกนะครับนี่นะครับ เกิดจากว่านนะครับเกิดจากน้ำว่านอันนี้การสันนิษฐานนะครับพระหลวงพ่อปานนี่ที่เห็นคราบดำๆนี่ ตามซอกนี่ส่วนใหญ่ อันนี้คือส่วนตัวของผมนี่ ผมคิดว่าเป็นว่านนะครับคราบว่านนะครับ คราบวาฬคลายตัวออกนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับที่ผมให้ดูเม็ดแร่จะไม่ค่อยเห็นแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่จะเห็นนี่ครับเม็ด คล้ายๆแร่ดอกมะขามแดงๆนะครับเม็ดแดงๆนี่ครับนี่นะครับ จะเห็นนะครับของหลวงพ่อปาน ถึงยุคของหลวงพ่อปานนะก็มีนะครับองค์ที่ถึงยุคนะของหลวงพ่อปานมีนะครับแร่สีแดงๆนะครับคล้ายแร่ดอกมะขามนะครับ แต่ของลูกศิษย์ท่านก็มีแต่ว่า ของลูกศิษย์ท่านก็มีแต่ว่า เม็ดพวกแร่ที่เป็นก้อนสี ขนาดเท่าๆกันนะครับอันนี้ตาไก่ครับอันนี้เห็นไหมครับ นี่ครับไก่นะครับหงอนไก่ จะสวยครับคมชัดนะครับสวยชัดจริงๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับไก่หางไก่ คราบลาก็ยังเห็นชัดนะครับนี่ครับตามซอกนี่ครับ พุทธคุณนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะครับสุดยอดนะครับทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ของท่านสร้างนะครับทั้งลูกศิษย์ท่านสร้างทั้งอาจารย์ท่านสร้างนะครับผมนี่เคารพศรัทธายิ่งนักเลยนะครับ หลวงพ่อปานท่านนี่ครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือการเห็นไหมครับมองดูจะเป็น มี เหมือนน้ำมันนะครับฉ่ำนะครับแต่เวลาเราส่องกล้องเข้าไป นะครับจุดที่ ขออภัยครับ นี่นะครับ จุดที่ ต่ำนี่จะมีคราบลาแล้วก็พวก จะออกนวลๆหน่อยก็เห็นได้เป็นบางช่วงนะครับ นี่ครับจะออกนวลๆหน่อยนี่ครับจะฉ่ำด้านบนนะครับ ฉ่ำด้านบน นี่มีการกระเทาะนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเม็ดแร่จะน้อยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะครับ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหลวงพ่อปานนะครับ องค์ที่ ลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็กลัว ว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะคิดว่า เห็นพระแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงนี้เป็นพระงานฝีมือหรือเปล่าหรือว่า ลอกเลียนแบบนะครับแต่จริงๆแล้ว พระลอกเลียนแบบก็มีแต่ว่าพระแท้ก็มีนะครับแต่เป็นลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับก็มีนะครับนี่นะครับอย่างองค์นี้ครับลูกศิษย์ท่านสร้าง นะครับศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เป็นพระแท้นะครับที่ บูชามาไม่แพงนะครับองค์นี้นะครับผมบูชามาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ก็ขอจบกันไปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ฝากท่านผู้ชม กดติดตามนะครับให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ